หมอได้
เอาไปห้องหมอ
โดย
เอาแล้วไปกับไผน่ะ
มามาเวียงเนี่ยมาบอยเนี่ย้
โอ ไปถึงเลยพอ
ไปเออหังหังเติบแล้วไปหังเติบแล้ว
บ่ เพิ่นอันเป็นจั่งใดนั่นน่ะเจ็บแฮงบ่เจ็บคอบ่
มาแบบ
อ่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเท Channel อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะพ่อพี่น้องอ่าบาเทก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านของน้องแดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราขับพาไปชมกันเลยพี่น้อง อ่าแต่พี่น้องสบายดีพ่อ
อ่าสวัสดีสวัสดี
โดยเฮ็ดหยังอันนี้
นี่นะ
แม่น
เฮ็ดเนี่ยที่แมงวันบ่นี่
เนี่ยตียุงวัน
โดย
เฮ็ดฝ่ามือบ่
โดยไอ้ฝ่ามือนี่แหละ
อืมมันหลายโพดบ่ไหวเนาะ
โดยโดยมันหลายคน
อ่าซื้อมาให้มื้อนั้นน่ะเบิดแล้วบ่พอแนวติดน่ะ
เอาเบิดเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โดย
อื
เนี่ยตีก่อนบ่นี่
มโดยโดย บ่ไหวแล้วน้ำวันหลายเนาะ
เนี่ยตีก่อน โดยโดยมันหลายมันหลาย
มื้อแรกเฮาสิซื้อมาให้เด้อแนวติดน่ะเด้อ
โดยโดยอ่าเนี่ยตีก่อน
มื้อนั้นเฮาซื้อมานั่นเฮาติดน่ะมันมันจับอยู่บ่
จับมาแล้วมันหลายได้
บ่
มันหลายจักมาถึงวันก็ดี
อื มแบบเศษอาหารนี่ยังจะกินแล้วก็ เอาไปทิ่มหม้องใหม่เด้อมันจังบ่นั่น
โดย
คันค้างไว้แล้วแมงวันสิหลาย
เนี่ยตีก่อน
โดย
มาหลายแรงวันนี่ว่าแล้ว
แม่นแม่น
ไอ้บ่ดอกวัน
เป็นอยู่ห้านทางออกนี่พี่น้องก็มีเด้ในติดแมงวัน
โดย นี่
ใช่น้องแดงไปทางใดมื้อนี้
ไป ห้องหมอได้
อ้าวไปห้องหมอ
โดย
เอาแล้วไปกับไผน่ะ
มามาเวียงเนี่ยมาบอยเนี่ย
โอ้ไปถึงเลยพอ
ไปเออหังหังเติบแล้วไปหังเติบแล้ว
บ่ เพิ่นอันเป็นจั่งใดนั่นน่ะเจ็บแฮงบ่เจ็บคอบ่
มาแบบมาแบบเจ็บคอเจ็บคอแบบไอนี่แหละ
อืมโดยโดยไปแต่เช้าหั่นบ่
แบบไอ บางสายเติบนี่แล้ว
สวยเติบ โดย
บางแปดโมงแปดโมงนี่แหละ
มีอาการไข้นำบ่จ๊ะ เนาะ
ยานอยู่ยานไข่น้ำเลย
โดยโดย
เพื่อไปห้องหมอเมืองว่ะ
อืมโดยเบิดบ่หลายดอกไปโรงหมอเมืองกะ
ห้องไป มันครัวไปนำ
โดย
พายเบิ้งว่ะ มาบอยเนี่ย
โดยโดย
มาเวียงมาเศร้าเนี่ยนะ
แล้วแม่จรได้สิไปทางใดแม่จร
ไปนำกันแล้ว
ไปนำกันบ่
โดยรถสองคัน
อื มโดยโดย
รถจักรสองคัน
โดยนี่พี่น้อง ก็คือเมื่อวานนี้เพิ่นเจ็บคอว่าซั่นเนาะปากกินบ่ได้พี่น้อง
โดยเจ็บ เจ็บคอวัน
โดย
เจ็บคอแล้ววัน
พี่น้องไปกวดเบิ่งบางทีมันมีอัน
เพื่อเพื่อกลัวแล้วเบิ่งก่อนว่ะ
แม่น
มาเขาตักดอกมา
<laughs>
มาก่อน
โดย
เนี่ยธนมา
มีแต่คนบ่สบายเนาะ
โดยมาหลาย
มื้อนั้นเพิ่นว่าพาน้องบิวไปมื้อนี้พาน้องแดงไปอีกแหละ
โดย
บ่สบายพี่น้องมันก็คือมันบ่ขาดเนาะพอมื้อนั้นเนาะ
สบายเลย โดย
เพิ่นไข้ไปมันบ่ขาดหั้นนะ
มันขาดเลย
แม่นก็เลยกลับมาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดยยังเป็นยังอยู่ยังบดี
โดย
ว่าอะไรกันยังบดียัง
แม่นยังมีเชื้ออยู่ว่าซั่นซะ
มีเสือยังไอยังอะไรอยู่แบบไอไปยังนี่นะ
โดย เจ้าก็ระวังในเด้อ
ไอ้บ่เจ็บบ่คอ
save ตัวเองในเด้อยันว่าเพิ่นเป็นนั่น โควิดอีหยังอะนะ
โดย
อยู่ห่างๆเอา
เนื้อห่างกันนี่แหละ
โดย
ห่างกันไป
โดย ผู้เสามันก็เนาะจนทึนอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
สิบห้าเสาว้าตะคักละบัด
เขา
มีต้นใหญ่ๆ <laughs> แนะนำสิเปิดเสโองเต็มบ่แล้วบ่
น้ำบ่
แม่น
ยังไม่ได้เปิด
ยังบ่เปิดบ่อืมเฮาสิเปิดให้เด้อเด้อ
มันนี่ได้ ยัง โดยโดย
เพราะว่ามันเพราะมันแดดนี่พี่น้องอย่าฝนตกเด้อ
โดยยังยังไม่ได้เปิดกัน
อ่าผู้
เปิดแต่วันนี่พอละ
สังเกตบนท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่พี่น้องอย่าฝนตกแน่ อันนี้เจ้าเช็ดยังพอนี่
นี่ที่เห็ดปลูกผักได้
ปลูกผักบ่
โดย
ผักหยังผักป้งบ่
ผักบัวผักหอมนี่แหละ
<laughs> บัวงอม
กำลังพูดว่า
อ่า โดยโดยดีแล้ว ดีแล้วปลูกไว้นี่แหละ
ปลูกผักมันแล้ว
โดย เดี๋ยวเปิดน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง
ปัญญาข้าวคน ยังไม่ได้เปิด
โดย
เอาให้มันแล้ว
เจ้าฝนตกนะพี่น้องไอ้น้องก็เลยว่าสิเปิดให้เพิ่นก่อน วิดีโอก็เงียงพี่น้องเอ้ยบัด อ่า ชึบ โอ้ สบายดีนะพี่ก่อน สบายดี <laughs> สบายดีน้องตูม น้องบิว เฮ็ดยังฮะ สบายดีก่อนอ่า พากันเฮ็ดหยัง โทรศัพท์อืม น้องอัน เหียกับเมื่อวานน้องตีเนาะ มาลินอีกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เบอร์ จุ๊บ เปิดน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่ามันอ่าฝนสิตก ลำบากนะบ่มีน้ำใช้ กะเพิ่นก็ยาวเลยเนาะเมื่อได้สิดำพอ
ได้นะ
แม่น
ได้แล้วได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> อีกบ่โดนเนาะ โดย
จำแล้ว
พี่น้องบรรยากาศบ้านทงไร่ทงนาบรรยากาศริมทางพี่น้อง บริเวณบ้านน้องแดงพี่น้องถ้าเพิ่นก็เป็นบ้านของน้องแพรวเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝากทางมาพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีเด้พี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่แม่จอนไปใช้คือบ่เห็นเพิ่น
ไป
ไปดกก้าบ่
ทำนา ทำนาที่วันทำนา
โอ้ดำนานซอยแม่ตู้แม่เฒ่านะ
โดย
อืม อืมโดยเพราะว่าน้องแดงบ่สบายเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องแฮงเลยเนาะ เดี๋ยวไปที่ต่อนี่ก่อนพี่น้อง เอาอันนั้นมาเฮ็ดอีกได้อพอเด้อ เอาไม้มาฝังเฮ็ดลักไฟอีกเด้อ
โดยโดย
เอาอันหนึงมันยานพ้นแล้วนี่
มัน
โดย พี่น้องทางห้องน้ำห้องใน ชึบ โอ้ย อืมพี่น้อง มานี่แหละพี่น้องอ่าตัวนี้ถือว่ายังเต็มอยู่พี่น้อง ผู้ส่งเสือเป็นแซ่ไปเนาะ ห้องน้ำห้องในเพิ่น <laughs> นี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังบ้านหลังเฮือนป๊าดตะ อันนี้ก็สิเป็นคอกงัวของทางพ่อน้องแดงเพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้เอางัวมาผูกใส่เนาะ แล้วก็คอกไก่คอกหยังพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอเทไปเบิ่งก่อน โอ้เพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้อง นี่ โอ้ ทั้งคอกงัวคอกไก่ว่าซั่นกับบ่อนเก็บเครื่องเก็บของนำพี่น้อง ถือว่าดีเลยแหละพี่น้องโอเคเลยเนาะ ถือว่าคักบัดนี้ อ่าก็บ่เคยเนาะพี่น้องอ่าประเทศ สิอันนี้ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าให้เบิ่งแบบรอบๆบ้านของน้องแดงเลยพี่น้อง บางคนอาจสิบ่เคยเห็นแบบว่าอ่าเต็มแบบอันนั้นเต็มหูเต็มตาปานใดพี่น้อง บางทีก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพียงพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบาเทคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะโดยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทขอลาไปแล้ว